มาพบกับดิฉันในช่วงนี้นะคะ กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ ท่านแรกก็คือท่านภานุวรมิตรผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวสำนักงานหาดใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านสำริดบุญรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ทั้งสองท่านนะคะก็จะมาพูดคุยกับเรานะคะ กับงานที่ใกล้จะถึงเข้ามาแล้วค่ะสำหรับเทศกาลบอลลูนนานาชาติ at หาดใหญ่นะคะ
อืม
ค่ะมาพูดคุยกับท่านภานุก่อนแล้วกันสำหรับภาพรวมในปีนี้นี้สำหรับงานบอลลูนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือปีนี้เราจัดเป็นปีที่3นะครับ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมากสำหรับการจัดงานเทศกาลบอลลูนสีสัน at หาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ปีแรกเราจัดก็แค่2วันนะครับคนก็ประมาณ 5-6 หมื่นคนนะครับ
อืม
แล้วปีที่2เนี่ยเราจัด2วันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคนเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
100,000 คนนะครับซึ่งการจัดในปีที่2เนี่ยก็เราเห็นปัญหาหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าไปในสนามนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของที่จอดรถบ้างการเข้าออกบ้างนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยถือว่า
อืม ค่ะ
เราฟังเสียงสะท้อนกลับมานะครับว่าสิ่งหลายอย่างเนี่ยคนก็อยากเข้าไปชมอยากเข้าไปดูที่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับเยอะมากนะครับแล้วคนต่างจังหวัดเองเนี่ยก็อยากจะมานะครับก็เลยว่าปีนี้เราเลยขยายเป็น3วันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จัดวันที่5 6 7ที่สนามจิระนครหาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ กิจกรรมปีนี้ ก็มีทั้งหมด15บอลลูนนะครับ
ค่ะ
15บอลลูน15ลูกจาก13ประเทศนะครับปีนี้ก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆในปีนี้ก็มีความหลากหลายขึ้นนะครับการแสดงก็มีเยอะขึ้นนะครับจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ปีหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นปีท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาด้วยนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่านะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมต่างๆเนี่ยเรานำเสนอความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น ในภาคใต้เราหรือว่าในหาดใหญ่เราก็ว่าได้นะครับ มีคนคุยกันหลายคนเหมือนกันว่าบอลลูนเนี่ยตอนนี้เขาคิดถึงบอลลูนแล้วเขาคิดถึงหาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ผมไปประชุมที่กรุงเทพมาก็ถามว่าบอลลูนที่หาดใหญ่เนี่ยทำไมมันยิ่งใหญ่จังใครๆก็พูดถึงมากนะครับแล้วก็สถานีวิทยุหลายๆแห่งในกรุงเทพเองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าบอลลูนที่หาดใหญ่เนี่ยทำไมถึงจัดได้ยิ่งใหญ่นะครับก็จริงๆแล้วการจัดกิจกรรมต่างๆในหาดใหญ่เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าคนที่สงขลาคนที่หาดใหญ่เองเนี่ยเราได้รับความร่วมมือมากในการทำกิจกรรมทุกครั้งนะครับไม่ว่าทางจังหวัดทางเทศบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมทำให้กิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการหรือว่าคนที่เข้ามาชมงานแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับเราเพิ่งจัดสมิหลา
อืม ค่ะ
Music Fest ไปนะครับคนก็เข้าไปชมกันเยอะมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งประสบผลสำเร็จในส่วนของบอลลูนเองก็เหมือนกันนะครับปีนี้เราจัดเป็นปีที่3นะครับก็คิดว่า เรายังหวังว่านะครับปีนี้คนจะคงจะเข้ามาเยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าจะมีกลุ่มใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีทางมาเลเซียเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนี้เรามีจะ
ค่ะ
charter flight จากจีนมาลงด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวจากชาวจีนไปชมด้วยนะครับก็คิดว่ากิจกรรมปีนี้น่าสนใจนะครับก็อยากให้คนไปชมไปดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก2ปีที่ผ่านมา
อืมถ้าใครอยากรู้ว่าปีนี้จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีไฮไลท์กันอะไรกันบ้างก็ต้องไปที่งานกันได้นะคะซึ่งจัดในวันที่5-7พฤษภาคมนะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของการขึ้นบอลลูนล่ะคะท่านภานุคะเรามีกำหนดที่จะขึ้นไปชมทัศนียภาพของเมืองหาดใหญ่พร้อมกับบอลลูนนี่เราขึ้นวันไหนยังไงบ้างคะ
คือปีนี้เราจัดในวันที่5ที่6ที่7นะครับทั้ง3วันนะครับก็สามารถที่จะขึ้นบอลลูนกันได้แต่ว่าเราก็มีข้อจำกัดในการขึ้นบอลลูนเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็ขึ้นได้ประมาณ20คนเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะก็ตอนนี้เราวางไว้ว่าวันที่4เราอาจจะให้เป็นรอบของผู้สื่อข่าวทั้งหมดนะครับที่จะขึ้นในวันที่4ซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
วันที่จะทดสอบนะครับแล้วก็วันที่5เนี่ยก็อาจจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่ยังไม่ได้ขึ้นก็สามารถที่จะขึ้นได้ในวันที่5นะครับแล้วก็มี VIP อีกนะครับ
อืม
ก็คิดว่าคงจะหลากหลายในเรื่องของการขึ้นบอลลูนแต่ละวันเนี่ยก็ขึ้นได้แค่20ตรงนั้นเราอาจจะมีการลงทะเบียนกันในวันที่5นะครับวันที่5ตอนเช้าก็ลงทะเบียนกันนะครับแล้วก็อาจจะได้ขึ้นในวันที่6ในรอบของประชาชนทั่วไปนะครับก็คิดว่าจะต้องมีการจับฉลากหรือว่าคัดสรรกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะขึ้นนะคะก็ไปลงทะเบียนกันได้วันที่5ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนวันที่6 ก็จะได้ขึ้น
ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับส่งรายชื่อมาที่ทท.นะครับแล้วเราก็จะช่วยกันดูนะครับแต่ว่าเรื่องของการจับฉลากหรือการคัดเลือกเนี่ย
ค่ะ อืม
เราจะคงประกาศกันที่วันงานในการจัดบอลลูนในตอนเย็นๆนะครับ
ค่ะ
4 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่งทุกวันเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องการขึ้นบอลลูนแต่ละวันด้วยนะครับ
ค่ะค่ะแล้วนอกเหนือจากการที่เราจะได้ ไปสัมผัสประสบการณ์กับบอลลูนที่ลอยขึ้นบน ท้องฟ้าเมืองหาดใหญ่นะคะในช่วงเย็นล่ะคะท่านภานุคะเรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะมารองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปชมในงานค่ะ
คือนอกจากมีเรื่องของการแสดงของบอลลูนแล้วนะครับโดยเฉพาะบอลลูนไนท์โกล
ค่ะ
ที่ทุกปีมีการแสดงแสงสีเสียงประกอบไปด้วยนะครับปีนี้เราก็มีเรื่องของถนนอาหารถนนคนเดินนะครับแล้วก็มีดนตรีนั่งสบายๆหน้างานด้วยนะครับก่อนที่จะเข้างานเนี่ยก็สามารถที่จะชิมอาหารที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็จะมีดนตรีประเภทอะคูสติกนะครับนั่งสบายๆก็คิดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังมีเรื่องของอาหารเรื่องของการแสดงต่างๆด้วยนะครับก็คิดว่าปีนี้ กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่เข้ามาไม่ว่าเรื่องของ cosplay show นะครับหรือว่าของปอมปอมโชว์นะครับแล้วก็ยังมีวงโยธวาทิตจาก
อืม
เทศบาลหนึ่งเข้าไปร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของ Star Wars เข้ามานะครับก็คิดว่ากิจกรรมหลายกิจกรรมน่าจะเกิดขึ้นที่เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับหาดใหญ่นะครับก็อยากเชิญชวนให้คนไปดูไปชมกันนะครับแล้วก็ มาโพสต์มาแชร์ต่อนะครับโดยเฉพาะวันแรกเนี่ยก็อยากให้ไปชมกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะวันที่ 5 ซึ่งเป็นวันเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือได้ว่าจัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากไปชมความตื่นตาตื่นใจแล้วก็ไปเปิดประสบการณ์ปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้วนะคะก็ไปกันได้5-7พฤษภาคมมากันที่ทางด้านของท่านสำริดบุญรัตน์กันบ้างนะคะในส่วนของทางเทศบาลเองค่ะท่านสำริดคะ เรามีส่วนในการสนับสนุนกับเทศกาลบอลลูนครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางทท.นะครับ ที่ จัด เป็นเจ้าภาพหลัก
ค่ะ
นะครับในการ จัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเราก็ เป็นเจ้าภาพร่วมในการที่ว่าเจ้าของสถานที่นะครับ
อืม
แล้วก็ ใช้ทรัพยากรที่เรามีนะครับให้เป็นประโยชน์อย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องสถานที่บุคลากรนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ เรื่องความปลอดภัยเรื่องการจัดสถานที่ที่จอดรถนะครับแล้วก็ เนื่องจากสถานที่จัดนะครับในสนามกีฬาจิรนครค่อนข้างจะ
ค่ะ
คับแคบนะครับที่จอดรถแล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องที่จอดรถ
อ่า
ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามาจากในเมืองก็จะจอดที่นั่นนะครับแล้วก็เราจะ บริการรถรับส่ง นะครับจากจอดที่ เทศบาลหนึ่งนะครับ ถ้ามาจากบิ๊กซี
บิ๊กซีค่ะ
ก็จะมี จอด ตรง สนามที่เคยใช้กิจกรรมนะครับข้างโรงปูนตรงนั้น
ค่ะ
นะครับก็
แล้วเราก็จะมีรถรับส่งให้เช่นกันนะคะ
จอด ครับ ครับ
ในส่วนของปีนี้ภายในบริเวณงานนี้เราจะไม่ให้จอดใช่ไหมคะ
ครับจะไม่ให้จอดนะครับก็จะมีจอดเฉพาะ แขก VIP นะครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้ก็จะเปิด
ค่ะ
ด้านประตูด้านทิศ ตะวันออกด้วย
ที่อยู่
นะครับ
ข้างด้านหลัง
ด้านหลังนะครับ
อ่า
เพื่อจะระบายไม่ให้การจราจรด้านหน้า
ติดขัด
สนามติดขัดนะครับเนื่องจากปีที่แล้วก็
อ่า
ค่อนข้างจะ
ปีที่แล้วค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ
หนาแน่นนะครับแต่ว่าปีนี้ จะกันพื้นที่จอดรถด้านหน้านะครับโดยถนนด้านหน้าจะไม่จอดรถด้วยนะครับ เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ จะสนธิกำลัง จากอส.นะครับทางอำเภอทางทหารทางตำรวจ
ค่ะ
นะครับร่วมกันนะครับ ร่วมกันนะครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าทั้งในเรื่องของด้านความปลอดภัยนะคะแล้วก็ของสถานที่ตอนนี้เรามีการเตรียมความพร้อมก็ใกล้จะ
ครับ
100% แล้วนะคะ
ครับ เราประชุมกัน รอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อวันจันทร์นะครับแล้ววันนี้วันที่28ก็
ค่ะ
จะประชุมกันอีกรอบนะครับ เรื่องความปลอดภัยเรื่องการจัดการบริหาร ภายในอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะค่ะก็ท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าจะมาร่วมงานในวันที่5ถึง7พฤษภาคมนะคะสำหรับที่จอดรถอย่างที่ท่านรองสำริดได้บอกไว้นะคะก็จะมี 2แห่งนะคะก็คือที่เทศบาล1เองเสียงสามัคคีแล้วก็แถวโรงปูนข้างบิ๊กซีนะคะซึ่งเขาจะจัดกิจกรรมกันส่วนใหญ่พร้อมกับเรามีรถรับส่งมาให้คุณผู้ชมได้ไปกลับกันด้วยไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้กันเลยนะคะ
ครับ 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 ครับก็เอาประสบการณ์จาก2 ครั้งที่แล้ว2ปีที่แล้วมาทบทวนแล้วก็มาแก้ปัญหา
2 ปีที่ผ่านมา ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ถือได้ว่า ที่จอดรถเนี่ยรองรับเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็อยากจะให้ท่านภานุค่ะฝากเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมเทศกาลบอลลูนที่จัดในปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้วอยากจะให้เชิญชวนพี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงให้มาเที่ยวงานในปีนี้ค่ะว่าจะได้รับอะไรบ้าง
ครับ
ก็ถือว่างานเทศกาลสีสันบอลลูนนานาชาติ at หาดใหญ่นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหาดใหญ่ก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาเราพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดูดีขึ้นนะครับก็คิดว่างานปีนี้น่าจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ งานนี้จัด 5 6 7 เราก็ชมฟรีด้วยนะครับเป็นงานฟรีที่ไม่ต้องเสียเงินในการเข้าชมด้วยนะครับความแปลกใหม่ความอลังการความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากให้ทุกคนนะครับมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปีนี้เป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับ2ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็งานนี้ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่เราจะช่วยกันในสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็สร้างสีสันให้กับเมืองหาดใหญ่แล้วก็อย่างน้อย กิจกรรมที่จะตามมาก็คืองานกีฬาแห่งชาติที่เราจะเป็นเจ้าภาพต่อไปเนี่ยถ้าเกิดคนออกไปเที่ยวชมกันเยอะๆนะครับก็จะสร้างความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองหาดใหญ่ได้นะครับและอย่างน้อยความเป็นเจ้าบ้านที่ดีของทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นเจ้าบ้านนะครับเพราะเราคิดว่าการจัดงานปีนี้นะครับหลายๆจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเองก็จะมาเที่ยวงานนี้กันเยอะนะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยในเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงต่างๆด้วยนะครับก็อยากฝากและก็เชิญชวนให้คนมาชมกัน 5-7 พฤษภาคมนี้ที่สนามกีฬานครหาดใหญ่นะครับ
ค่ะค่ะและนี่ก็คือกิจกรรมดีๆนะคะที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะก็สามารถที่จะไปชมความตื่นตาตื่นใจของบอลลูนนะคะที่เรียกได้ว่าคัดสรรมาอย่างเต็มที่กันเลยนะคะทั้ง13 ประเทศแล้วก็15 ลูกนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็รับกับประสบการณ์ใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวงานค่ะในวันที่5ถึง7พฤษภาคมนี้นะคะเทศกาลบอลลูนสีสันนานาชาติแอทหาดใหญ่นะคะซึ่งจัดที่สนามกีฬาจิระนครค่ะวันนี้เราหมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะวันนี้เราทั้ง3คนก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ